ทุกคนเคยสงสัยกันป่าวว่า มนุษย์มีภาษาพูดครั้งแรกตอนไหน ต้นกำเนิดของภาษามนุษย์เนี่ย จริงๆแล้วเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ ฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำความเข้าใจก่อนก็คือภาษาคืออะไร ถ้าว่ากันตามความหมายแล้วภาษาก็คือถ้อยคำที่ใช้พูดหรือเขียนเพื่อสื่อความหมายของคนในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่จริงๆแล้วภาษาไม่ได้ถูกจำกัดเพียงอยู่แค่คำพูดเท่านั้นนะ แต่ยังรวมไปถึงกริยาท่าทางด้วย ถ้างั้นเวลาที่หมาเห่าใส่กันน่ะ มันคือภาษาปะ ภาษาของหมาอะไรเงี้ย คำตอบก็คือไม่ ตามทัศนะของมนุษย์นั้น ภาษาคือสิ่งที่ใช้เรียกวิธีการสื่อสารของมนุษย์เท่านั้นนะ ก็คือมนุษย์อย่างเดียวใช้ภาษา แล้วย้อนกลับมาที่คำถามหลักของเรา ภาษาเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เป็นคำถามที่ตอบได้ยากมาก หรือแทบอาจจะพูดได้เลยว่าไม่มีคำตอบ แล้วถ้าเราจะย้อนกลับไปสืบหาข้อมูลของมนุษย์ยุคโบราณ ที่อาศัยอยู่บนโลกเมื่อราวๆล้านปีก่อน ผมก็คงคิดว่าไม่น่าจะมีใครรอดมาถึงปัจจุบันนะ คิดว่า อ้าว แล้วทีนี้ทำไงอ่ะ หลายคนก็อาจจะบอกว่าเรามีโครงกระดูกของมนุษย์ยุคโบราณเนี่ย ใช่หรอครับ เรามี แต่เราจะสำรวจยังไงว่ามนุษย์คนนี้เคยพูด แล้วถ้าสมมติว่ามนุษย์คนนี้เคยพูดจริงๆ เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นภาษา ไม่ใช่แค่การตะโกนโห่ร้องเฉยๆ ถ้ามันไม่มีคำตอบจริงๆ ก็คงจะไม่มีคลิปนี้ออกมาหรอก ถูกปะ มันมีวิธีการที่เราใช้ศึกษาการเกิดภาษา ก็คือการจำลองสถานการณ์ของมนุษย์ยุคโบราณ โดยใช้ลิงชิมแปนซี เนื่องจากชิมแปนซีนั้นมีลักษณะและพฤติกรรมที่คล้ายกับมนุษย์สุดๆไปเลย จึงทำให้เราพอมองภาพการวิวัฒนาการของภาษามนุษย์ออกว่าเราอาจจะเริ่มจากการใช้การคำรามหรือขู่คล้ายสัตว์ชนิดอื่นๆ ก่อนจะเริ่มมีการใช้ภาษากาย จนถึงการจดบันทึก และการออกเสียงเป็นคำพูด